นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ
ครับเด็กๆ วันนี้ครูเจี๊ยบมีคลิปละครเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะ เด็กๆอาจจะเคยได้ชมแล้วนะครับ แต่ครูเจี๊ยบจะนำคลิปละครหุ่นมาให้เด็กๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งเชิญชมครับ
ณ หมู่บ้านชายป่าแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะนำแกะไปเลี้ยงที่ท้ายหมู่บ้านเป็นประจำ และวันนั้นเอง เด็กเลี้ยงแกะเกิดอยากสนุกขึ้นมา วันนี้แหละ ฉันจะไปหลอกชาวบ้านว่ามีหมาป่ามากินแกะของฉัน ชาวบ้านต้องเชื่อแน่ๆเลย <laughs> ช่วยด้วย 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 ตอนนี้มีหมาป่ามากินแกะของฉัน ป้าครับ ลุงครับ ช่วยผมด้วยครับ มีหมาป่ามากินแกะของผมอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านนะครับ ไหนลองพาลุงกับป้าไปดูที่ท้ายหมู่บ้านสิ อ้าว เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ ไม่เห็นมีหมาป่าสักตัวเลย เจ้าหลอกป้ากับลุงใช่ไหม ครั้งหน้าจะไม่มาแล้วนะ <laughs> เย่ หลอกได้สำเร็จแล้ว และแล้ววันหนึ่ง เจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็ได้ไปเลี้ยงแกะอยู่เหมือนเคย แต่เผอิญทันใดนั้นเอง วันนั้นมีเจ้าหมาป่าโผล่ขึ้นมาจะมากินแกะของเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ โอ๊ะ ทำยังไงดี วันนี้มีเจ้าหมาป่ามากินจริงๆด้วย ไปเรียกชาวบ้านมาช่วยดีกว่า ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ช่วยผมด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ตอนนี้มีเจ้าหมาป่าจะมากินแกะของผมจริงๆแล้วครับ ได้โปรดช่วยด้วยครับ <laughs> ช่วยด้วยครับ มีหมาป่ามากินแกะของผม เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ อย่ามาโกหกพวกเราเลย เจ้าน่ะโกหกครั้งที่แล้วแล้วนะ ครั้งนี้พวกเราจะไม่เชื่อเจ้าแน่นอน อย่ามาเล่นตรงนี้ อย่ามาโกหกพวกเรา ไปเล่นที่อื่นเลย และแล้ว ก็ไม่มีใครเชื่อเจ้าเด็กเลี้ยงแกะอีกต่อไป เพราะเจ้าเด็กเลี้ยงแกะได้โกหกชาวบ้านครั้งแล้วครั้งเล่า จนไม่มีใครเชื่ออีกต่อไป <laughs> ต่อไปเราจะไม่โกหกใครเลย
เป็นไงครับเด็กๆ สนุกไหมครับ เด็กเลี้ยงแกะ เด็กๆอย่าหัดเป็นคนโกหกนะครับ แล้วเกิดเรื่องจริงๆ มันจะวุ่นวายเหมือนในละคร คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ